สวัสดีค่ะ พบกับช่องสองนำ channel นะคะ วันนี้เราจะมาขุดตะไคร้กันค่ะ นี่เลย ตะไคร้นะคะ ปลูกไว้หน้าบ้าน จริงๆไม่ได้ปลูกไว้ขายนะคะ แต่มีคนมาขอซื้อค่ะทุกคน เราเลยต้องมาทำการขุด เพื่อไปส่งเขานะคะ อืม เพราะว่าเราก็มีหลายกออยู่นะคะ แบ่งขายไปก็ยังเหลือไว้ทานนะคะ ราคาตะไคร้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทต่อหนึ่งต้นนะคะ แล้วแต่ก็แล้วแต่บางพื้นที่นะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน บางพื้นที่ก็
ตัดตะไคร้ไปส่งแม่ค้าที่เขาทำเครื่องแกงขายนะคะ
ค่ะ
ก็สั่งมาหนึ่งร้อยต้นค่ะ
โอเค ก็ต้องตัดไปให้เขาอ่า
ตัดเป็นต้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 นแบบนี้แหละเป็นต้นแบบนี้
โอเค อ่าชู
จ้า
โอเค <laughs> อ่า ก็ต้องสับ ตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งให้มันสวยดูสวยงามหน่อย ส่วนนี้ไม่เอาก็ทิ้งเออ ก็เอาเป็นต้น พอดีตะไคร้นี่มันแก่แล้วมันนานแล้วนะ
หลายวันละไปปลูกไว้
ไล่ดูว่าเลย นั่นน่ะคนก็จ้างหวายบอกเลย นั่นมาก็ก็เมธา เมธาที่เขาทำเครื่องขายอะไรก็จะทำ แล้วก็แม่ค้านั่งขายปลีก สามต้นสิบบาท เพื่อนนั่งขายกว่าจะได้นะ
ใช่กระบัวค่ะ ปลูกเพิ่มไปนะคะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม
ยืนไม่ได้กับแก้ อันนี้มันปกคลุมอยู่แล้ว
ง่ายๆ ง่ายๆเลยค่ะ ทิ่มลง ทิ่มลง <laughs> อันนั้นน่ะ กองนั้น